สวัสดีครับผมนะ สวัสดีครับผมนายวิสรุต วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม Backup Mysql Auto นะครับสำหรับใครที่เขียนโปรแกรมหรือสำหรับใครที่ใช้งานตัวโปรแกรม ที่มีความสัมพันธ์กับ Mysql Mysql นะครับก็จะ ก็จะรู้ว่าต้อง Backup นะครับแล้วก็ หาโปรแกรมอาจจะหาเจอบ้างไม่เจอบ้างแต่ตัวนี้ผมใช้งานแล้วโอเคใช้ได้ครับเลยแนะนำ แล้วก็ บันทึกไว้สำหรับผมการผมลืมด้วย ตัวโปรแกรมตัวนี้มีชื่อว่า Mysql Backup เอฟ ที พี นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Backup Auto นะครับ สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ที่นี่นะฮะ Mysql Backup เอฟ ที พี ดอท คอม ตัวนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับใช้ฟรี สามารถ Backup Auto ได้สอง Database นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับคราวนี้ เรามาดูในส่วนของ ตัวโปรแกรมกันนะครับตัวโปรแกรมตรงนี้ก็ ด้านซ้ายก่อนจะเข้ามาดูตรงนี้ครับเรามาคลิกเลือกตัวนี้ก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปครับว่าเป็น username password อะไร นะครับ test ดูสักที่หนึ่งแล้วก็ save นะครับมันก็จะปรากฏตัว database ของเราขึ้นมาในส่วนของ Mysql นะครับแล้วเราก็คลิกเลือก database ที่เราจะ backup auto ครับคลิกเลือกไว้ นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ นะครับ เราก็ทำการ เลือก path นะครับแต่ก่อนจะเลือก path นะฮะนิดนึงก่อนจะเลือก path เราต้องมาทำการตรงนี้ก่อน นะครับ จี พี ปิด Secure มานะครับ Secure ของ Windows นะฮะ โปรแกรมจะได้ Backup ได้ นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ จี พี edit dot M S C ครับ จี พี edit dot M S C นะครับ คลิกเลือกที่ Windows Setting นะครับเสร็จแล้วก็คลิกเลือกที่ตรง Security Setting นะครับเลือกที่ Local Policy นะครับ Policy อ่าแล้วก็มาที่ Security Option นะครับดับเบิลคลิกตัวนี้ Limited ตัวนี้ นะครับแล้วก็ Disable มันก่อนนะครับ ให้มันเป็น Disable นะครับเปลี่ยนจาก Enable เป็น Disable เสร็จแล้วเราก็เลือก path กับตัวโปรแกรมนะครับก็เซฟได้นะครับทั้งในเครื่องนะครับแล้วก็ Dropbox นะครับ ในเครื่องนะครับเราก็เลือก path ไว้ครับตัวนี้เซฟไว้ที่ ได D my ตัวนี้นะครับโฟลเดอร์ mysql backup ผมเลือกไว้นะครับ เซฟนะครับเสร็จแล้วเลือกอีกครับไปที่ Dropbox นะครับ Dropbox ใครมี Dropbox ก็เซฟไปเลยนะครับสามารถเลือก path ได้นะครับเซฟไปนะครับผมจะเซฟไว้สองที่เสร็จแล้วผมจะ set schedule ครับ ตัวนี้ส่งอีเมลได้ด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองนะผมลองกับตัวนี้ดูใช้ได้ครับอ่ะเรามาดูนะครับอันดับแรก ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดผมเซตไปยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ก่อนจะเริ่ม test จริงๆนะฮะเรามาดูตรงนี้ก่อน เปิดค้างไว้นะครับที่ตัวนี้ เสร็จแล้ว save นะครับ save ตัวนี้เรียบร้อยครับ save ปึ๊บ save เผื่อไว้นะครับเผื่อมีใช้เปิดขึ้นมาแล้วจะแก้ไขตัวที่เรา set set ค่าไว้นะครับ เราจะได้แก้ไข ได้เลยนะครับ แล้วก็ run อ่า run เสร็จนะครับ job finish เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิด มันก็จะปรากฏในที่ที่เครื่องเรานะครับ อันนี้ก็ปิดโปรแกรมไปได้เลย Database นะครับ ก็จะปรากฏที่เครื่องเรา แล้วก็ไปปรากฏที่ Dropbox ด้วยนะครับ ตัวนี้คือตัว test นะครับ มันจะติดมา มันจะติดมาก่อนนะครับ นะครับก็ ใครที่ใช้งานโปรแกรม พวกเกี่ยวกับ Mysql นี้ใช้ได้นะครับมาดูที่ Dropbox นะครับแอป แล้วก็ mysql Backup ตัวนี้ นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะเข้ามา เข้ามาในส่วนของ สอง ตัวนี้ก็คือการ Backup Auto Mysql นั่นเองนะครับ ระหว่างรอนะครับก็ใกล้ละ อ่ะนะครับ ก็จะปรากฏ ที่ตัวนี้ ขึ้นมานะครับ เห็นไหมทั้งสองที่เลย ครับก็จะขึ้นมาทั้ง Dropbox แล้วแล้วก็ทั้งเครื่องเรานะครับด้วยเวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เซตได้นะครับ แก้ไขได้ลองไปใช้งานดู ผมว่า รับรองได้ว่า จะถูกใจสำหรับ คนเขียนโปรแกรมแล้วก็ backup ข้อมูล แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ